เดี๋ยวครับคุณพี่ทางนี้ครับ
นี่ ในวานนี่ปล่อยเลยนะ นี่ ถ้าเรื่องที่นายตามฉันมาเนี่ยไม่ได้ฉุกเฉินจริงๆฉันเอานายถึงตายแน่คนนั่งสมาธิอยู่ก็มาขัดอ่ะ
คุณพี่ครับฉุกเฉินไหมผมไม่รู้นะครับผมรู้แต่ว่ามันหลอนมากครับ
หลอนขนาดนั้นเลยเหรอมันใช่คำนั้นเขียนคำนั้นเป๊ะๆเลยหรือยังไง
ใช่ครับคืองี้นะครับผมกำลังจะลากเตียงออกมาทำความสะอาดแล้วผมก็หันไปเห็นบนผนังเขียนคำว่าอาถรรพ์จริงๆครับคุณพี่ หรือว่าคุณพี่คิดว่า จะมีใครมามือบอนเขียนไว้ไหมครับ
ห้องนั้นไม่มีใครเข้าตั้งแต่คุณพ่อท่านเสียใครจะมาเขียน ถ้าจะมีคนเขียนก็ต้องเป็นฝีมือท่านนั่นแหละ หรือว่า มันจะเป็นวิธีการแก้อาถรรพ์ ขอให้มันเป็นวิธีการแก้อาถรรพ์จริงๆเถอะนะคะคุณพ่อคะสาธุ
คุณพี่พูดอะไรครับ
เปล่า เนี่ยเหรออาถรรพ์
นี่ดูออ่างนะครับสระอา ทอถุง
หยุดเลยนะในวานอะไรของนายเนี่ยดูดีๆสินี่มันเชื้อราชัดๆ
อ้าว เอ๊ หรือว่าห้องเราจะมืดไป งั้นเดี๋ยวผมไปเปิดไฟดีกว่าครับ
เดี๋ยวอยู่กันสองคนจะตะโกนหาอะไรเนี่ยฮะฉันบอกนายก่อนเลยนะต่อให้เอาสปอตไลท์มาส่อง ส่องยังไงมันก็เชื้อราชัดๆ กลิ่นอะไร
กินอะไรครับคุณพิทิพย์
กลิ่น
นั่นน่ะสิครับ
ไม่
กลิ่นไหม้ด้วย เฮ้ย คุณพิทิพย์ไฟไหม้
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้ครับทำไงดีคุณพิทิพย์
ไฟไหม้
รีบไปเลยครับ
ไฟไหม้
คุณพิทิพย์
ไฟไหม้ไฟไหม้
คุณพิทิพย์ครับ จับมือผมไว้ครับ ไม่ว่าจะยังไง ผมจะไม่ปล่อยให้คุณพิทิพย์เป็นอะไรเด็ดขาด ไปนะครับ ไปกันนะครับคุณพิทิพย์ ไป ไปเลยครับ
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง